นี่คือต้นสมอพิเภกนะฮะ สวยมากครับต้นนี้ สูงใหญ่มากครับ สมอพิเภกนะฮะ เม็ดเขาจะเป็นแบบสมอพิเภกนะอยู่ในตรีผลานะฮะโหเนี่ยสวยมากต้นใหญ่มากนี่ฮะใช่หมดเลยโอ้ยเก็บได้ไหมเนี่ย นี่คือเม็ดลูกเขาฮะ สมอพิเภกโอ้โหสวยมาก นี่เลยนะครับอ่ะนี่ฮะลูกสมอพิเภกนะฮะสวยมากนะเป็นรสฝาดนะฮะเปรี้ยวฝาดนะครับ อยู่ในตรีผลานะฮะใช้สมอพิเภกสมอไทยมะขามป้อมนะฮะเพกไทยป้อมนะครับ นี่เลยฮะเพิ่มค่าแรกนะฮะต้านอนุมูลอิสระได้นะครับ นี่คือสมอพิเภกสวยมากครับโหนะเห็นดินี่ฮะแกะดูเนื้อเป็นอย่างนี้ฮะนี่ครับ สมอพิเภกนะโอ้โหสวยต้นสูงด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเก็บนะวันนี้มีคนเก็บให้ไหมฮะ
เก็บเองเนี่ย
เหรอเก็บเองเหรอ
มันหิ้วลงมาเนี่ย
มีถุงไหม
นี่เดี๋ยวเอาให้
โอเคโอเค เก็บแล้วสมอพิเภกฮะฝากไว้ครับ อีกต้นหนึ่งฮะ แบบนี้เลย โอ้โห สวยมากสนามกอล์ฟทหารเรือฮะวันนี้สมอพิเภกนะฮะ